ทีมที่ทำงานประจำอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็รับจ็อบพิเศษแหละก็ล้างแอร์ตามพยาบาลตามเจ้าที่ในโรงพยาบาลนั่นแหละก็ได้เริ่มเห็นไอเดียตอนนั้นเริ่มเห็นไอเดีย ว่ามันสร้างมีรายได้ให้เราขึ้นมาอย่างเงี้ย มากกว่างานประจำเราที่อีกก็เริ่มคิดก็เริ่มก่อตั้ง บริษัทขึ้นมาบริษัทขึ้นมา แล้วทำงานประจำอยู่ก็เปิดบริษัทขึ้นมาเริ่มจากพนักงานเพียงหนึ่งคนปีแรกเลยแรกๆเลยครับมีมีอยู่คนเดียวก็เริ่มล้างแอร์กันได้กันมาแล้วก็เลิกงานมามีล้างแอร์ไปล้างแอร์กันมา ก็มีงานก็เรื่อยๆเรื่อยๆก็มี ก็มีพี่พี่โปเข้ามาพี่โปเข้ามาทำงานด้วยก็ เริ่มทำงานก็เริ่มมีงานเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆจนจบหนึ่งปีพอสิ้นปีมาครบหนึ่งปีอ่ะจะมีพนักงานเพิ่มขึ้นจากหนึ่งคนเป็นประมาณเจ็ดคนในปีแรก และสิบสี่คนในปีต่อไป ยี่สิบคนในปีที่สาม และตอนนี้มีปีที่ห้าเข้าพนักงานเกือบสี่สิบชีวิต รวมพนักงานพาร์ทไทม์ด้วยแล้วมีวิศวกร สองคนแล้วมีแผนออกแบบ บัญชี และแผนกอื่นๆที่ที่มีเข้ามา การตลาดอะไรเงี้ยยุคตอนที่เราเริ่มเริ่มเติบโตเป็นเป็นปีที่สอง ผมก็เริ่มลาออกจากงานประจำมาทำงานเต็มตัว วิกฤตเช็คเด้งเก้าแสนสาม วันนั้น เช็คเด้ง มันเราผมเอาทุกอย่างลงไปลงไปแล้ววอกไปกับตาเลย งานพนักงานผู้รับเหมาโดน reject แล้วก็ติดของเราแล้วก็โดน มีแอร์ ยี่สิบกว่าตัวแล้วกะว่าเรามีรายได้เข้ามา หาว่ากับตาเลยเช็คที่จะจ่ายมาเราเด้ง ก็เครียดครับเครียดเครียดเครียดมากท้อไหมท้อเราก็มีก็ได้กำลังใจจาก พนักงานนี่แหละก็มีพี่โพมาบอก บอกบอกตัวบาเราบอกเฮ้ย โต้มึงมาไกลละ มึงมามึงมาไกลละ มึงไปหางานมาเดี๋ยวที่เหลือกูทำเอง ทุกคนแล้วก็ทุกคนก็บอกไม่เป็นไรพี่พี่อยู่ได้ผมอยู่ได้ ทุกคนทำงานอย่างเต็มที่ไม่มีโอทีเลิกงานสองทุ่มสามทุ่มเพื่อเอาเงินนั้นไปจ่ายค่าแอร์เขา มีอะไรมาเรารับหมดเลิกงานสี่ทุ่มห้าทุ่มกลับมาตอนเช้าทำงานต่อ ทำงานชนิดแบบว่าสิ้นเดือนไม่มี ไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่าสิ้นเดือนจะมีตังค์จ่ายเดือนหรือเปล่าเพราะเราเราเช็คได้เป็นเก้าแสนกว่าบาทแล้วเราลงเทหมดหน้าตัก ทำทุกคนทำงานทำงานสิ้นเดือนมา แต่ก็โอเคผ่านไปทุกคนผ่านวิกฤตไปได้ทุกคน กลับเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ และวิกฤตที่ผ่านมาของ ของเราที่ผ่านมาผมเชื่อว่าทุกคนก็โดนคือโควิด สิบเก้า ที่เข้ามาเรา เราไม่ทันได้ตั้งตัวเราเรามา ทุกคนไม่รู้ว่ามัน มันเป็นยังไงโควิด สิบเก้า นี้ ทุกอย่างล็อกดาวน์ไปหมดเรามี ค่าใช้จ่ายต้องใช้ บริษัทหลายบริษัทปิดตัวเดินทางออกต่างจังหวัดไม่ได้ แต่สิ่งแรกที่ผมทำไปนะผมไม่ คิดจะปิดบริษัทนี้ผมไม่คิดจะเอาคนพนักงานทุกคนออก แต่ผมคิดว่าทำยังไงทุกคนจะอยู่อยู่ได้อยู่รอดไปด้วยกัน เยอะสุดไอ้รุนแรงสุดได้เป็นช่วงเดือนกุมภาเรา เราทำเต็มที่เราป้องกันให้พนักงานทุกคนป้องกันแล้วก็พอเราเราก็พยายามมองหาโอกาสในวิกฤตนั้นเรื่อยๆกับที่ว่าเลวร้ายที่สุดเราเกิดกลับดีเรามีผลประกอบการที่ดีที่ดีขึ้นนิดนึงแล้วก็มาแบ่งปันกันเรามีเราเรามีเราก็แบ่งปันให้กับพนักงาน เราไม่มีเราก็ต้องอดด้วยกันเราก็บอกพยายามบอกพนักงานทุกคนจริงๆอย่าบอกตัวเองจริงบอกต้องบอกตัวเองก่อน ยังไม่ได้ห้ามตายเพราะทุกคน เราเราตายเราไม่ได้ตายคนเดียวเราเราพนักงานสามสี่สิบคนจะไปยังไงต่อ เราเราเราเป็นหัวเรือใหญ่เราเราห้ามตายเราต้องดูแลสุขภาพระดับแรกต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี นี่ก็เริ่มออกกำลังกายแล้ว อยากให้ตายได้ไม่อยากทุกคนเพราะเราตายเราไม่แต่งเดียวเราในสามสิบสี่สิบชีวิตที่ฝากชีวิตไว้กับเราจะทำยังไงต่อและครอบครัวพี่น้องเขาทำยังไงต่อเป็นกำลังหลักของ เอส วาย นะ ที่ที่ที่มันโตได้เหมือนกัน ส่วนหลักๆเลยก็คือพี่โปช่วยผลักดัน ช่วยดูลูกน้อง แล้วองค์กรแล้วก็เราอย่ากินเยอะนะครับ <laughs> รักๆครับรักจริงๆเป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนกันมานะเป็นเพื่อนกันมา แล้วก็ ทำให้เราเป็นคนที่ปลุกพลังตอนที่ช่วงวิกฤตเช็คเด้งให้ผมกลับมา สู้อีกครั้งนึงจริงๆแล้วไม่รู้จะขอบคุณยังไงจริงๆก็ รักรักมาก
อยากบอกว่า โต้เป็นคนที่ ช่วยสนับสนุน ให้มี โพถึงทุกวันนี้ และช่วยในด้านเรื่อง ครอบครัว การอยู่ แล้วก็ ความสามารถ การบริหาร แล้วก็ ช่วยใน หลายๆสิ่งที่ หากขาดหายไป
แอนนี่เป็นคนเป็นคนเป็นคนที่เก่งนะ แรกๆก็ยุคนั้นคิดในใจหน่อยว่า ก็ ดีครับเติบโตจาก พื้นฐานที่ไม่จบไฟฟ้ามาเลยแต่แต่ก้าวมาสู่เป็นเป็นถือว่าเป็นรองหัวหน้าช่างในในใน เอส วาย นะ รองจากพี่โพนี่ถือว่าเป็นถือว่าโตเติบโตเร็วแล้วก็มีการพัฒนาการเป็นโค้ชชิ่งลูกน้อง ใครอยู่ที่พี่แอนนี่ผ่านโปรทุกคนนะเพราะว่าเป็นการสอนการ training การมี มีดุดันมี ปอบมีตบมีอะไรแต่ทุกคนใครที่ผ่านมาเนี่ย ได้ดีทุกคนครับ ชอบชอบข่มขู่ลูกน้อง
ผมขู่พี่ด้วยไหม
มีบ้างชอบไถ่เล่า ก็ไม่เข้าใจว่าชอบไข่เหล้าพี่กิน แล้วก็แต่ก็รักครับเป็นน้องเป็นถือว่าเป็นน้องรัก
อ่า
คนหนึ่งเป็นถือว่าเป็นหนึ่งในหัวใจมังกรที่ที่พี่วางไว้ ที่อยู่ครับก็ดีครับ อย่าอย่าด่าผัวต่อหน้าน้องๆมากนะครับ ก็ ก็โดยรวมดีเป็นคนเป็นคนที่ให้ไว้ใจมาตลอดเป็นผู้อยู่เบื้องหลังที่อาจจะไม่ได้ไม่ได้บอกออกสื่อเท่าไหร่ก็ ก็รักครับ
อยากบอกอะไรกับพี่โต้งครับ
ก็ให้สู้ๆอย่าไปเครียดมากค่ะทุกปัญหามีทางออก อย่าไป จมอยู่กับ ความทุกข์ อุ้ยไม่เอาไม่อยากดึงดราม่าเลย <laughs> อ่าทุกๆอย่างมันต้องมีสองมุมเสมอเนาะ ทุกปัญหาต้องมีทางออกต้องมีทางแก้เลือกทางแก้ในแบบที่มัน สวยงามหน่อยสำหรับเราก็พออย่าไปเครียดมาก ลูกน้องทุกคนที่มองว่าเขาพร้อมที่จะ พร้อมที่จะเข้าใจเราเอาใจเขามาใส่ใจเราเราต้องเข้าใจเขาด้วยอ่าฮะแล้วก็ทุกๆคนพร้อมที่จะร่วมมือกับพี่โต้งอยู่แล้ว พี่โต้งสู้ๆ ทุกๆคนด้วยค่ะขอให้ทุกๆคนแบบว่าเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ ร่วมมือกัน
พี่อ้อมก็ ก็ขอบคุณนะเป็นคนเป็นคนเป็นกุนซือหลักสำคัญนะเป็นคนวางกลยุทธ์ต่างๆนะครับ บางทีบางสิ่งอย่างไม่ได้เป๊ะมากตามที่พี่อ้อมหวังก็จะไปน้อยใจนะครับ ทุกคนก็พยายามทำอยู่นะครับ เชื่อว่าทุกคนน้องพยายามทำอยู่แต่ด้วยความที่ นะ ก็ต้องก็ต้องเข้าใจแหละว่าพยายามทำครับเชื่อว่าทุกคนน้องๆพยายามทำให้ได้มาตรฐานแต่ก่อนถึงไปถึง มาตรฐานโอลิมปิกก็ขอให้ผ่านมาตรฐานซีเกมก่อนแต่เชื่อว่าตอนนี้เราผ่านมาตรฐานซีเกมแล้วจะไป เอเชียนเกมแล้วพี่ว่ามันไม่ยากครับมาตรฐานของโอลิมปิกของพี่อ้อม ไม่ยากเร็วๆนี่แหละอย่าไปน้อยใจก่อนอย่าไปท้อก่อนละ พี่อาร์มนะครับ ก็ จริงๆเป็นคนที่ ที่น่ารักนะอาร์มเป็นคนเห็นการเติบโตเป็นคนขยันใส่ใจในใน ในงานนะครับ ก็ เชื่อว่าสัญญากับพี่เลยนะครับอาร์มครับว่า พี่ส่งจะจบวิศวะแล้วก็พี่พี่ถ่ายรูป รับปริญญาด้วยนะครับ <laughs> ถ้าถ้าจบวิศวะเนี่ยพี่ถ้าเกิดพี่ส่งเลยจบวิศวะก็ให้ ให้พี่ไปถ่ายรูปด้วยนะ <laughs> ขอขอที่ว่าพี่สักที่นึง ไปถ่ายรูปคู่ตอนรับปริญญาก็พอแล้วหวังที่นี่ครับ
เออ กลัวพี่ก็แอบฟังอยู่ผมไม่กล้าพูดแล้ว จริงๆ ผมว่าแกเป็นลูกพี่ที่ดีนะครับ ผมมองว่าลูกลูกน้องทุกคนนี่น่าจะรักแกมากๆเลย
อ๋อ
เดี๋ยวผมอ่านกัน ปรึกษาได้ทุกเรื่องครับ
นะครับ อ๋อ
ไม่ว่าจะเรื่องเงิน <laughs> ปัญหาชีวิต ปรึกษาได้หมดเลย พี่โต้งผมมาสุดยอดแล้วพอแล้วอายอ่ะ จริงๆจดไว้เยอะนะแต่พูดไม่หมด
เพราะทำไม
ถ้าอธิบายก็คงต้องโอ้โหสองวันจะพอหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าอธิบายถึงเรื่องพี่โต้งนะ
อ๋อ อ๋อ
ตัวเองเหรอครับ
ใช่
ทีนี้ขอสักสองขั้นก็ได้ ขอขอลูกพี่จริงๆอยากอยากให้ลูกพี่เครียดน้อยลงนะครับ จะได้ไม่ต้องคิดอะไรมาก จริงๆนั่งอยู่บ้านเฉยๆก็ได้เดี๋ยวลูกน้องทำงานให้ ครับผม
เออแอบยิ้ม
พี่เสรีครับจริงๆพี่เสรีนี่เป็นคน เป็นเราเป็นอาวุธอาวุธลับอาวุธเด็ดของ เอส วาย ทำให้ เอส วาย เติบโตแล้ว พัฒนางานจากปัญหาซีเกมไปสู่ เอซีเกมแล้วมองเห็นปัญหาของโอลิมปิก นะมาตรฐานมาตรฐานงานอะ ระดับโลกระดับ world class อะว่าทำงานยังไง พี่เสรีเป็นเป็นถือว่าเป็นกำลังหลักแล้วก็เป็นหลักสำคัญแหละของ เอส วาย ทุกคน ต้องขอบคุณพี่เสรีนะที่ที่ที่มามาร่วมงานกัน นะครับไม่รู้จะขอบคุณยังไงขอบคุณที่ ตั้งแต่ร่วมงานตั้งแต่เป็น ร่วมงานกันจนมาทำงานด้วยกัน ดีครับแกน่ารักดี
สำหรับเท่งโต้งใช่ไหมครับ ก็บอกอะไรดีวะ มีอะไรต้องบอกเจ้าของบริษัทด้วยเหรอ มีแต่ของบริษัทต้องมาบอกพี่ ก็ รักษาสุขภาพครับเหล้าก็อย่ากินเยอะ น้องๆชวนกินก็ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ผมก็แล้วกันในส่วนนั้นรักษาสุขภาพ
เสียสละ
ผมเสียสละให้ในเรื่องนี้ง่ายๆก็รักษาสุขภาพครับร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นพี่ๆของ น้องๆ เอส วาย ไปนานๆ
ก็ มีความรับผิดชอบใน การจัดของอะไรประมาณนี้ครับ
อยากได้ลูกน้องแบบไหนครับ อยากได้ลูกน้องที่เป็นแทนเราได้เวลาเราไม่อยู่ครับ สามารถจบงานตามที่เราสั่งได้ทำงานตามเป้าได้มีความขยัน แล้วก็ปล่อยได้ปล่อยวางได้ครับเชื่อใจได้
ผมครับสำหรับน้องๆที่ผมอยากได้ อยากได้ใจมันครับ เพราะว่าถ้าคนมีใจ ทำอะไรก็สำเร็จครับ
อยากได้ลูกน้อง ที่มันรักในงานที่มันทำ
อยากได้ลูกน้องที่ มีความตั้งใจในการทำงานครับแล้วก็ ขยัน มี การเรียนรู้เรื่อยๆอันไหนไม่รู้ก็ถามอย่างเงี้ยครับ
พี่พี่เสรีเหรอ พี่เสรีนี่ ผมว่าตั้งแต่แกเข้ามาผมว่าเห็นศักยภาพของทีมงานเพิ่มมากขึ้นนะครับ ให้ตรรกะ การคำนวณให้เป็นเป็นไปตามแบบเดี๋ยวนี้งานออกแบบอะไรเงี้ยก็จะเป็นไปตามมาตรฐานวสทใช่ไหม
อ่า
มาตรฐานวิชาชีพได้เห็นเห็นการพัฒนาของ ทีมช่างเราอะ
อืม
เยอะเยอะมากขึ้นเลย ว่า ช่วยพัฒนาเยอะเลยครับ จริงๆอยากให้มันร่วมด้วยตั้งแต่แรกนั่นแหละพี่เสรีเก่ง
เก่ง
ใช่ครับสุดยอดแค่นี้ก็พอครับ
อะไรเก่ง
ฮะ
อะไรเก่ง
ขี้โม้เก่ง จริงก็ได้อะไรเยอะนะจากพี่เสรี
อ่า
ไม่ต้องไปกลัวว่าใครจะเอาเปรียบใครครับผม ทำของตัวเองให้ดีที่สุด
แล้วที่ค่อยออกมา
ขอบคุณทุกคนเลยนะครับจริงๆ ขอบคุณหัวหน้าโต้ง หัวหน้าอาร์ม พี่เสรี หัวหน้าโพหัวหน้าทุกคนครับ
ไม่เกี่ยวหรอกถ้ามีหาด้วยแต่ออกมาไม่ได้
หัวหน้าก๊อก หัวหน้าแอ๊ก หัวหน้า เบล
ว่า
หัวหน้ามอส ทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนที่ ที่ช่วยแนะนำทุกสิ่งทุกอย่าง จนมาถึงวันนี้ ขอบคุณครับ
อยากให้ลูกน้อง เชื่อมั่นในตัวเอง อยากให้ลูกน้องพัฒนาให้เยอะมากกว่านี้ เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกัน อย่างเบล อยากให้ พัฒนาในการสื่อสาร ควบคุมลูกน้องสั่งงาน ส่วนเต้ อยากจะ ให้พัฒนาให้เรียนรู้ได้ ในด้านหลายๆด้าน ที่ยังไม่เคยเรียนรู้ อย่างสมมุติเป็นงานไฟอยากให้เป็นงานแอร์เป็นงานกล้องอย่างนี้ ทุก <coughs> คนที่มันผ่านมาก็ ดีแล้วก็ให้ ทำในสิ่งที่ เราเคยทำมา แล้วก็อยากให้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
ก็ดีสำหรับเพื่อนร่วมงานนะนะก็ทั้งมีหลายแผนกหลายอะไรพวกเนี้ยนะ ก็เห็นน้องๆก็มีความตั้งใจในการทำงานดีแหละระดับหนึ่งผมไม่รู้นะว่า ก่อนหน้านี้เป็นยังไง แต่ช่วงที่ผมมาอยู่ก็รู้สึกว่ามันก็ได้นั่นแหละ พร้อมที่จะพัฒนาได้ สำหรับทุกๆคนนะนะยังไม่มีใครที่แบบเลวร้ายจนแบบเกเรแบบไม่ใส่ใจงาน จนเกินไปขนาดที่ บอกกันไม่ได้ในส่วนของช่างก็ยังเป็นในส่วนที่ว่าต้องเข้าไปดูแลกันอยู่แต่ก็เข้าไปดูแลนั่นแหละ แต่ก็ต้องเข้าไปเสริมในส่วนที่เขาขาดเพื่อพัฒนาให้เขาเป็น ช่างที่มีความเป็นมืออาชีพมากกว่านี้เพราะว่าตามสโลแกนของเราแหละที่ว่าเรา อยากจะแตกต่างอย่างมืออาชีพใช่ไหมล่ะ
อืม
สิ่งที่จะทำให้เราแตกต่างจากเขาได้ก็คือความเป็นมืออาชีพของช่างที่เราทำนี่แหละ ในส่วนที่ยังไม่ดีของใครที่ยังไม่พร้อมหรือยังไม่ดีในปีนี้ ก็ปีหน้าก็เอาใหม่พัฒนาไปใหม่สำหรับคนที่ดีอยู่แล้วก็พัฒนาต่อไป พูดถึงใครล่ะเพื่อนร่วมงานนะ
พี่อาร์มไง
เอาละ
เอา
อาร์มอ่ะ
สี่แปดสิบ
อาร์มก็เป็นคนรู้งานอ่ะนะเขาก็เป็นคนรู้งานนั่นแหละ
เป็นคนรู้งาน
อืมรู้
อ่าแล้วรู้อย่างอื่นไหม
ก็การรู้งานของเขาก็มีทั้งส่วนดีและไม่ดีเขาบางทีเขาก็รู้ว่าเขาต้องทำอะไรอะแหละแต่บางทีถ้างานมันเยอะไปเขาก็จะรู้ว่าตรงนี้งานเยอะเขาจะไปทำที่อื่นก่อน
คอมร้านละสี่พัน
ผมพูดถึงพี่ดีมากเลยนะ
เอาก็ปีใหม่เนาะไงพูดอะไรวะ
ผมพูดถึงพี่แบบดีอ่ะ
ตัดทิ้งก็ได้
ขอบคุณครับ สำหรับทุกๆคนถ้าไม่มีทุกๆคนก็คงไม่มี เอส วาย แล้วครับ
ก็จะทำงานเต็มให้เต็มที่ครับผมเรื่องงานโปรเจกต์อะไรนะครับเพื่อจะได้มีงานใหม่ๆเข้ามาอะไรครับผม ทำงานเนี่ยให้มันออกมาดีที่สุดครับเพื่อที่เขาจะได้ไว้วางวางใจให้เราไปทำอีกครับผม
จะทำงานให้ดีขึ้นแล้วก็ มี feedback ที่ยังดีๆเข้ามา ครับผม
จะพัฒนา ตัวผมและตัวลูกน้อง จะเป็นแรงเป็น กำลังหลักของ เอส วาย
เคยฝันว่าปีหน้าจะไปหลักร้อยล้านนะครับสามสิบล้านคงไม่พอแล้ว ปีนี้ก็น่าจะถึงเป้าแล้วใช่ไหมครับไม่มั่นใจเหมือนกัน
ถึงเป้าร้อยล้าน
ไม่ครับสามสิบล้าน ปีหน้าผมว่าไปร้อยล้านแน่ๆ
อ๋อโอเค
ปีหน้าเราจะไปร้อยล้านครับ
เออ
ปีหน้าพี่ พี่อย่าไปวางเยอะเราต้องวางให้มากกว่านั้นพี่
ต่อไปจะไม่เห็นผมพลาดอีกแล้วนะครับ มีอะไรจะบอกเลย
พี่มิม
จริงไหม
ยืนยันดิ
จริงไหมคะ จะไม่เห็นผมพลาดอีกแล้วครับ
ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเชื่อถือได้อยู่แล้ว
เออ แล้วปีหน้า
แนะนำเยอะ
ให้เอาใจเขามาใส่ใจเรา ว่าเราเคยผิดพลาดอะไรมา อย่าไปน้อยใจให้ตัวเอง ตั้งใจทำงานและทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ถ้าอยากจะบอกเป็นรวมๆแล้วกันเนาะสำหรับทุกๆคน ก็คือ อยากให้ผ่านมันไปได้ด้วยกันตอนนี้พี่รู้สึกว่า เอส วาย เหมือนกำลังแบบ เอส วาย สำหรับพี่อ่ะมันคือ องค์กรของครอบครัว ในรูปแบบของครอบครัวที่กำลังจะโตไปสู่ มาตรฐาน สากล ระหว่างนี้มันก็ต้องแบบโตไปด้วยกันก้าวไปด้วยกันระหว่างนี้มันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเนาะทั้งแบบด้านจิตใจ ทางด้านธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบว่ายอมรับมันแล้วก็พร้อมที่แบบก้าวไปด้วยกัน ขอให้ทุกคนนะคะสู้ แข็งแรงในแบบของตัวเองมีอะไรก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาแล้วก็ผ่านพ้นมันไปให้ได้ ทุกคนเก่งอยู่แล้วสำหรับพี่
ขอให้พนักงานที่นี่ทุกคนและเจ้านายมีความสุขมากๆค่ะเฮงๆรวยๆค่ะสวยๆเลย
ทุกคนก็เป็นน้องๆหมดนั่นแหละนะง่ายๆก็ตามนั้นแหละมีอะไรก็เข้ามาปรึกษากันได้ ยินดีให้คำปรึกษาแหละ ถ้าตอบได้ก็จะตอบเลยถ้าตอบไม่ได้ก็จะหามาตอบให้นั่นแหละก็ Happy New Year ครับ สำหรับเรื่องของการกินเหล้านี่ผมไม่เคยบังคับใครนะ ในเรื่องของการที่ต้องมานั่งกินกับผมอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆผมไปกินที่ห้องผมคนเดียวก็ได้ save ด้วยความจริงแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเออเผื่อที่ว่านั่งกินด้วยอะไรด้วยกันเนี่ยเผื่อว่าตอนเย็นใครมีปัญหาอะไรอยากปรึกษาเผื่ออะไรก็ได้นั่งคุยกันอย่างผมนี่
อ๋อ อ๋อ
relax ก็อาจจะมีหน่อยสักเป๊กสองเป๊กหรือว่าอะไรนะกินพอรู้รส
อืม อืมกินพอรู้รสแต่พี่กินเอาเมาเลยนะครับ
สองขวด <laughs> เออ ก็ตามนั่นแหละก็มันถือเป็นการ relax อย่างหนึ่งได้พูดได้คุยกันแต่ปีหน้าก็ว่าจะลดเหล้าอยู่นั่นแหละ
อ่า
ลดกินที่ออฟฟิศอะนะไปหากินคนเดียว <laughs> เออ
อย่าไปกลัวครับงานที่มันจะเข้ามาครับคุณลองทำหรือยังที่คุณกลัวมันนะครับ อยู่ที่พวกคุณครับพวกคุณพร้อมที่พัฒนากับผมหรือยังกับพวกเราหรือยังพวกคุณพร้อมเป็น เอส วาย หรือยังครับ ถ้าพร้อมคุณก้าวมากับผม ก้าวมากับพวกเราครับ ครับผม
ก็จริงๆก็ต้องขอขอบคุณทีมงานทุกคนนะ อ่าไม่ว่าเป็นฝ่ายช่างที่ทำงานอย่าง เหน็ดเหนื่อยบางทีร้อนเข้าใจบางทีร้อนตากแดดร้อนบางทีเหนื่อยบางที เข้าใจนะขอบคุณทีมพนักงานออฟฟิศที่ซาว support ช่างต่างๆนะ ขอบคุณ ทีมงานฝ่ายการตลาดที่พยายามหาลูกค้ามาป้อนให้ให้กับเราเรื่อยๆฝ่ายการตลาดไม่ต้องขอบคุณป้าอึ่งที่คอยดูแลเก็บกวาดเช็ดถูสิ่งที่เรา ทำตกทำร่วงไป คอยทำอาหารให้เราทุกๆที่ทางออฟฟิศได้กินได้อิ่ม ทีนี้ขอบคุณทุกคนนะที่เป็นโตนะขอบคุณทุกคน ประมาณนั้นนะครับ